ร้อยลูกปัด อันนี้ออกัสจะมาร้อยลูกปัดนะครับอ่ะมาวัดแขนก่อน ทำเป็นชื่อตัวเองเลยไหม
อืม
อ่ะเส้นประมาณนี้นะ น่าจะพอ แล้วค่อยวัดอีกที ไกลตัดไม่เข้า อ่ะออกัสเลือกเลยจะเอาสีอะไรครับ เอาสีอะไรเลือกมาใส่เร็วทำเป็นเนี่ยคล้ายๆสายสิญจน์เนี่ยออกัสจะใช้สีอะไรออกัสก็เลือกเลยอ่ะ
สีไหนเดี๋ยว
เออเลือกเอาเลยสีไหนอันแรก โอรสเนี่ยออกัสก็สอดเข้าไปเนี่ย อ่าสีอะไรต่อ กลางๆค่อยเอาชื่อตัวเอง
หนูขอทำเองได้ไหม
ได้เนี่ยอ่ะ อ่ะ ค่อยๆจับนะ ไปรวมกันแล้วนี่
อืม ได้แล้ว
เออนั่นแหละร้อยไปเรื่อยๆ
มันสีเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
คนละสีชมพูกับโอรส
อ๋อเหรอ มันสีโอรสเหรอ เอ้ยเปลี่ยนดีกว่า
ระวังหลุด เอาสีอะไรเอาเลยนี่ได้ทุกสีเลย
เอาสีเอาอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ อ่ะเดี๋ยวใครมาดูกันนะครับ เสร็จแล้วเหรอโชว์ผลงานหน่อยครับ ไหนครับ ไหน เขียนว่า August สวยไหมครับชอบไหมครับ
ชอบครับ
ฝีมือใครครับ
ฝีมือผมครับ
อืม สนใจสั่งออกัสได้นะครับ